สีใหม่ Amber Silk ของ Dyson การผสมผสานที่สร้างความหรูหราและสุขภาพดีสำหรับผม เริ่มต้นวันแรกของเดือนละอองสุดท้ายในปีนี้ ทุกคนก็ต้องตั้งตารอเทศกาลที่จะมาถึงในอนาคตใกล้ๆอย่างเป็นทางการแล้ว และในปีนี้ Dyson ก็ไม่พลาดที่จะเปิดตัวสีใหม่ในชื่อ Amber Silk ที่เป็นการผสมผสานของความหรูหราและเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องมือในการดูแลผมสวยสุขภาพดี สี Amber Silk ได้แรงบันดาลใจจากแสงไฟและประกายระยิบระยับในงานเฉลิมฉลองทำให้วิศวกรทีม ซี เอ็ม เอฟ Color Material Finish ของ Dyson ได้สร้างสีใหม่นี้ออกมาในรูปแบบที่เป็นเฉพาะตัวและเป็นเครื่องมือในการดูแลผมสวยสุขภาพดี สี Amber Silk มีความเป็นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครมีการผสมผสานของสีเบอร์กันดี สีทองแดง และสีชมพูแชมเปญที่เป็นการแสดงถึงความหรูหราและความเป็นเฉพาะตัวของงานเฉลิมฉลอง Toasty Burgundy สีเบอร์กันดีที่สื่อถึงการผันเปลี่ยนของฤดูกาลและเหมาะกับงานเฉลิมฉลองด้วยการดื่มไวน์แดง Warm Copper สีทองแดงโทนอุ่นที่ได้แรงบันดาลใจจากประกายแสงเทียนให้ความระยิบระยับและหรูหรา Pale Pink Champagne สีชมพูแชมเปญที่เป็นเฉพาะตัวในงานเฉลิมฉลองให้ความน่ารักและสดใส ผิวสัมผัสของสี Amber Silk จะเป็นแบบเมทัลลิกทำให้เพิ่มความหรูหราและสามารถสัมผัสได้ในทุกการใช้งานทำให้การจัดแต่งทรงผมเป็นโมเมนต์สุดพิเศษ แต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามเปล่าประกาย เพราะผลิตภัณฑ์ของ Dyson มีเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องเส้นผมจากความร้อนด้วยเทคโนโลยีการควบคุมความร้อนและมอเตอร์ทรงพลังทำให้คุณมั่นใจว่าเส้นผมของคุณจะไม่ถูกทำร้ายจากความร้อน Dyson มีผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมในสี Amber Silk ที่มีคุณภาพและเทคโนโลยีที่เหมาะสมมี สาม อุปกรณ์ดังนี้ Dyson Supersonic Neural สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า เครื่องเป่าผมอัจฉริยะที่มีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ Neural สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่ปกป้องหนังศีรษะและทำให้ผมเงางามเปล่งประกายมีราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท Dyson Astre สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า เครื่องหนีบผมจากเปียกไปแห้งด้วยพลังลมช่วยปกป้องผมจากความร้อนและให้ลุคผมตรงเรียบหรูมีราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท Dyson ไอ ดี Tech อุปกรณ์จัดทรงอัจฉริยะที่จัดทรงผมลอนสวยโดยไม่ทำร้ายสุขภาพเส้นผมมีราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท การสร้างสี Amber Silk ของ Dyson ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติและบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วงและงานเฉลิมฉลองทีมงานศึกษาจิตวิทยาของสีและแสงเพื่อคัดเลือกสีที่เข้ากันอย่างลงตัวจนได้สี Amber Silk ที่เป็นเฉพาะตัวและเปล่งประกายในช่วงเทศกาล หากคุณกำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษในช่วงนี้ลองไปดูเทคโนโลยีของ Dyson ที่ dyson ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และพบว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีแก่ผมสวยสุขภาพดีได้เลย คุณคิดว่ามันจะเป็นของขวัญที่ดีหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้